อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
Car.
ตอนนี้คือจะออกไปข้างนอกนะคะ มีธุระออกไปอีกแล้วนะ กุ้งมาร้านจีนนะคะ กุ้งมาซื้อของแค่สองอย่างเนาะ เพราะว่าเราจะไป ธุระกันก็เลยจะแวะมานี่ก่อนนะ ซื้อแอปเปิ้ล มีของโปรดแมรี่ด้วยค่ะ
Put the stock up a little bit at Christmas too.
อ อกมาจากร้านแล้วนะคะ เมื่อกี้คิดว่าจะเอาแค่แอปเปิลนะกับผักกาดนะคะ ที่จะให้พี่ไก่เอาไปดอง สรุปได้กล้วยได้นะคะได้ทุเรียนได้ อะไรอะเมื่อกี้ ได้ประมาณ5-6อย่างคือ ถือออกมานี่แบบว่า <laughs> ไหนบอกจะเอาแค่สองอย่าง มันก็เป็นไปไม่ได้เนอะเวลาเรามาซื้อของนะคะแล้วแบบเมื่อกี้กุ้งเข้าไปแค่น่าจะ15 นาทีเองมั้ง แต่แบบว่ารีบไงคือแบบไม่ได้เดินดูของเลยคือ จะเอาอะไรก็เดินไปจับจับจับเลยอะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่ ไม่ได้แวะร้านลาววันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ Apple Canada Mall แล้วก็จะมีร้าน Toys R Us อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ คือเรานะจะต้องเนี่ย สถานีต่อไปนะคะ คือไปซื้อ ของ
Let's buy eight Apple Watches.
เดี๋ยวจะไปที่ ห้างก่อนนะคะ แล้วก็คือเราจะไปซื้อนาฬิกานะคะ คือแต่ละปีเนี่ยค่ะบริษัทนะคะก็จะให้ ของขวัญกับพนักงานนะคะ ที่อายุงานครบ 15 ปีนะคะ 15 ปี 20 ปี 25 ปี ซึ่งคือมากปีเนี่ยก็จะได้ของขวัญที่ค่อนข้างจะพิเศษเนาะ แต่คุณพอเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบซื้อนาฬิกานะคะ ให้พนักงาน ที่จริงอ่ะเขาเริ่มต้นด้วย 15 ปีนะเดี๋ยวจะให้กุ้งจะให้ดู แต่กุ้งนะคะ ได้มาตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ อันนี้ได้มาตั้งแต่ปีแรกเลยเขาให้เริ่มลำเอียงนิดนึง ปีแรกกุ้งทำงานคุณพอก็ให้กุ้งเลยเนาะ แล้วก็รู้สึกปีนี้จะมี 8 คนนะคะ มี 8 คนตั้งแต่ปีที่แล้วคุณพอเขาเปลี่ยนเป็น Apple Watch นะคะ คือเขาอยากให้พนักงานนะคะ รู้จักแบบออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มี activity นะคะ exercise อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเขาแบบให้เหมือนแบบว่า active อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น Apple Watch ให้นะคะ บางคนเขาก็แบบ บางคนอายุเยอะแล้วนะเขาก็แบบว่าไม่ค่อยมี skill เกี่ยวกับเทคโนโลยีเท่าไหร่นะเขาก็เอาให้ลูกให้หลานให้ภรรยาเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้เป็นไงคุณพ่อเขาก็เลยแบบไม่เป็นไรเอานาฬิกานี่แหละอะไรเงี้ย ปีนี้ 8 คนเนาะแล้วจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะเป็น 2 ปีที่แล้วนะคะ มีพนักงานคนหนึ่งท่านอายุน่าจะประมาณ 75 นะคะ แล้วเพิ่งจะเกษียณค่ะ เขาจะเพิ่งจะเกษียณตัวที่เนี่ยนะ ดีอย่างตรงที่ว่าคือเวลาเราอายุ 60 แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องเกษียณ หมายความว่าถ้าเราอยากจะทำงานต่อ Oh my god, look at those. Oh my god, you see that he go through? คือถ้าเราอยากจะทำงานต่อเนี่ย เราก็สามารถทำจนกว่าที่เราจะหยุดได้เลยนะคะ คือสรุปว่าคนพนักงานคนนั้นอ่ะเขาทำตั้งแต่รุ่นคุณแม่คุณพอนะคะ ตั้งแต่บริษัทยังอยู่ในเมืองนะคะ แล้วคุณพอก็ย้ายตัวโรงงานเนี่ยออกมาข้างนอก เขาก็ตามมาทำงานอยู่ข้างนอกเนาะเขาทำงานให้กับบริษัททั้งหมดประมาณ 33 ปีนะคะ ที่เขาทำงานอยู่ แล้วตอนนั้นแล้วตอนที่เขาเกษียณนะคะเขาอายุ 75 ทางบริษัทนะปกติก็ไม่ได้มีนโยบายอะไรเนาะเขาก็เลยให้เงินที่จริงอะเวลาเราเกษียณนะคะเราจะมีเงินจากบริษัทอยู่แล้วใช่ไหมคะเหมือนเงินที่เก็บเป็นเงินเกษียณนะคะเงิน RSP อะเขาก็จะมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ทางเหมือนรัฐบาลเขาก็จะมีเงินอีกส่วนหนึ่งแต่ทีเนี้ยคุณพอเขาก็เลยบอกว่าแบบคือพนักงานคนนี้เขารักการทำงานมากแล้วเขาแบบไม่อยากเกษียณอะเขาไม่อยากเกษียณเลยแต่วันนั้นเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วเขาจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่เขาก็รักบริษัทมากนะอะไรเงี้ยค่ะเขาคุณพอก็เลยปรึกษานะคะกับบอร์ดแล้วก็ให้เป็นเหมือนเงินขวัญถุงอะค่ะให้เขาอีกที่ให้ไปเหมือนเป็นของขวัญให้นะคะ ว่าแบบตอบแทนที่คุณทำงานกับเรามานานอะไรเงี้ยค่ะ คือมันเป็นการเลี้ยงส่งที่อบอุ่นมากเนาะตอนนั้นเนาะแล้วนี่เราก็กำลังจะไปที่ mall นะคะ ก็จะไปซื้อของเล่นให้แมดดี้ด้วย ไม่ใช่ของเล่นเนี่ยเขาเรียกต้องเป็นของขวัญเนาะเพราะว่าเป็นช่วงคริสต์มาสเป็นช่วงที่แบบใช้เงินจริงๆคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าบางอย่างเราไม่ได้ว่าเราอยากได้อย่างกุ้งเนี่ยกุ้งไม่ได้อยากได้เลยเลยนะกุ้งไม่ได้แบบอยากซื้ออะไรเลย แต่ของแมดดี้น่ะรู้สึกว่าตอนนี้มี6-7กล่องแล้ว แล้วพ่อบอกว่า พ่อบอกว่าไม่พอต้องไปซื้อมาอีกเพราะว่าณก่อนหน้านี้แมดดี้เขาเขียน list นะคะ ให้ซานตาคลอสมารับที่บ้านนะคะ คือพนักงานคุณหมอนั่นแหละมาเป็นซานต้าแล้วก็ให้มาที่บ้านนะคะ แล้วเขาก็มี list ให้เด็กเนาะมี list ให้เด็ก แล้วก็เด็กเขาก็ในแมดดี้เนี่ยเขาเขียนของเขาเองนะเขาเขียนของเขาเองแล้วเขาก็เอา list ที่เขาอยากได้ของอะไรเงี้ยให้ซานต้าไป แล้วเขาก็เอา list นั้นอะมาให้พ่อกับแม่นะคะแต่นี้เราก็จะมาซื้อตามที่เขาอยากได้เนาะก็เป็นแมดดี้ซื้อแต่ละอย่างแมดดี้อยากได้แบบของ <laughs> ที่แบบบางทีกุ้งคิดไม่ถึงอ่ะเขาแบบเอ๊ะทำไมเด็ก5 ขวบแล้วเขาอยากได้แบบนี้หรออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปที่มอกันค่ะระหว่างรอนะคะกุ้งก็ไม่ได้ถอดอะไรออกเลยนะ ข้างในบอกว่าร้อนมากแล้วตอนเนี้ย ดีนะใส่แบบไม่ได้หนามามากนะแต่ก่อนอะไรก็ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้อะไรก็แบบยาก
Different ones. Okay.
So I wouldn't mind buying, I guess they're Apple Watch 3s.
มัน เหมือนแบบตอน
Okay.
One of them,
iPhone รุ่นแรก ๆ เลยนะ เหมือน iPhone 5
a larger size.
42. And the space gray or the white? Or the black or the white? Yeah, so for Series 3, we only have the two color options there, right? So either there's red, blue, gold, silver, and gray.
มาแล้ว
There's no congestion.
Right. Gray, black. Is it okay if I just email you the receipt or do you want a hard copy?
Thanks for making it easy.
Yeah, for sure. No worries.
Bye.
ซื้อนาฬิกาเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ไปร้าน Toys R Us นะคะ
How much is that? That'd be amazing. Thank you.
ของพนักงานนะ เพราะไม่มีราคาติดอันใหญ่ที่สุด
We got this at $69.99.
Oh.
What's better, this or that?
To be honest, I'm not familiar with this product at all.
Me neither.
But all I know is like when you open it, you get a doll no matter what, and then it comes with like random accessories.
Yeah.
So you get like 6 or 7 random accessories.
Yeah. Yeah.
But
What do kids like better?
this one comes with all the cards, so I think you'll get a lot more stuff with this.
Oh my God, Maddie will love this. It's a big one.
Yeah.
Depends. Is this for one girl or two?
Yeah.
One girl?
One more. Yeah.
Well, if she wants a lot of things.
This one.
This one or that one? That one?
Yeah. You can get her one of those too. This is $60.
This two I like it.
Things for her stocking.
An Apple Watch type Christmas, eh? Yeah, we did that store pretty good too.
Ooh, heavy, eh?
All right.
Say the wrap. Ask our final sale just.
Whoops. Well, we did pretty good, honey. We got everything done and
Yeah.
There's a bag for you.
Thank you.
Thank you. The book here. And how many we have that one?
Got a couple more things here.
4 5 6 7 8
Got this big thing.
ตอนนี้คือเข้ามาในรถแล้วนะคะ จะบอกว่ากลิ่นทุเรียนที่กุ้งซื้อมาเนี่ยอึบ <laughs> ใช้คำว่าอึบนะคะเปิดมานี่แบบเวียนหัวเลยอะแล้วเนี่ยคุณพ่อเขาเป็นคนที่ไม่ทานทุเรียนนะคะ ปกติกุ้งก็ไม่ทานนะ กุ้งเพิ่งมาทานเมื่อตอนที่แมดดี้ท้องแมดดี้ You can smell eh?
Ooh, stinks.
<laughs> Sorry about that.
Your food or my food?
Huh?
Your food or my food?
My food.
I think so.
Durian <laughs> and jackfruit together.
Oh, that's how it smells.
I have my food. Oh, I have to clean my hand first. ล้างมือก่อน Clean, clean. เดี๋ยวต่อไปกุ้งก็จะไปที่ outlet นะคะ ไปรอคุณพ่อ
Set, let's go.
ช้อปปิ้งทั้งวันวันนี้แล้วนะโอ้หิมะก้อนโตมาก
Here you go, honey. I'm just gonna drop you here.
The front cannot.
Yep, see ya.
คุณพ่อแค่มาจอดส่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาก็ไปทานมื้อเที่ยงกับลูกเขาเนาะ เดี๋ยวกุ้งก็จะ <laughs> มาที่นี่นะคะ นี่ร้านเป็นอีกร้านหนึ่งที่แมดดี้ชอบนะ ของเล่นนะคะตะกี้ออกมาจากร้านของ gift shop แล้วนะคะ นี่ได้กระเป๋ามาแล้ว เพราะว่ากูไม่ได้เอากระเป๋ามา ก็เลยเอาของทั้งหมดใส่ในนี้เนาะ ร้านคาร์เตอร์นะถุงเท้าพี่แมทด้วยรอจ่ายตังค์นะคะคนน้อยมากเลยค่ะ ดู
The scarf in between the boxes so it stays kind of flat for you, dear.
Oh, okay. Yeah, thank you very much.
Have a great day.
Thank you.
Thank you.
ได้มาอีกถุงแล้วค่ะ คือร้อนมากเพราะว่ากุ้งใส่เสื้อไม่ได้ถอดออกนะ นี่ค่ะ ร้านหน้ากากนะคะ ที่น่ารักมากเลยอ่ะ ร้านหน้ากากนะคะ น่ารักมากเลย Thank you very much.
It'll say this one was actually returned. Yes. So we just need confirmation. I just don't feel comfortable returning it with it saying that and not knowing, just because it would mess our system up as well.
อันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งร้านนะคะ ได้หมวกผ้าพันคอนะคะ เดี๋ยว daddy นะกำลังจะมาแหละแต่ต้องไปเดินนะ ไปรอที่ประตูเพราะว่าจะได้ไม่ต้องจอดรถนะคะ นะคะ โอ้โห เอาไปอีกจ้ะ เอาไปอีกจ้ะ Walk a lot.
Good. Walking, less shopping.
Oh my God.
Perfect timing.
Yeah, I just walked to the front door. ออกมาถึงประตูนะ คุณพ่อก็มาถึงพอดีแล้วก็ พอกุ้งเปิดประตูนะ เปิดประตูเข้ามานั่งกลิ่นทุเรียนกับขนุนตีกันจนไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรเลยอะ โหกลิ่นแบบสุดยอดเลยมันฉุนเนาะ มันไม่ได้ว่าเหม็นหรือมันหอมนะ มันฉุนมาก สงสารคุณพ่อเลยอะนางไม่ชอบทั้งสองกลิ่นนะคะ แล้วนางต้องอยู่ในรถอะนางขับรถกลับไปกลับมา ตอนนี้ก็กำลังจะกลับที่ทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาของแวะไว้ เอาทุเรียนนะคะลงไว้บ้านก่อนไม่งั้นเดี๋ยวในรถจะเป็นกลิ่นแบบว่า <laughs> รออีก2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเอาของไว้ที่บ้านก่อนแล้วก็ไปที่ทำงานนะคะ เพราะกุ้งมีของที่ทำงานด้วยเพราะว่ามี ที่เมืองไทยนะคะ ส่งของมาให้เดี๋ยวกุ้งต้องไปแกะกล่องก่อนเพราะว่ามันมีของที่เขาฝากซื้อด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา กลับบ้านกันก่อนนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาของลงก่อนแล้วก็จะกลับไปที่ออฟฟิศนะ ลูกให้ดูของ โอ้สภาพรถ You have to see that. One, two, three. Here we go. <laughs> Oh, that's for her. That's what she asked. Oh my God.
Don't forget to subscribe to our channel. The thumbs up. Bye!